ขณะนี้นะคะทุกท่านกลับมาอากาศยานนานาชาติเชียงใหม่เป็นเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อความปลอดภัยทุกท่านนะคะนั่งประจำที่โปรดใช้ความระมัดระวังขณะเมื่อที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะและตรวจนับสิ่งของเรียบร้อยก่อนที่จะลงจากเครื่องค่ะในนามของสายการบินแอร์เอเชียนะคะกัปตันพัชรศยาค่ะนักบินผู้ช่วยสุนันท์และบริการต้อนรับทุกคนขอขอบพระคุณทุกท่าน
ถึงเชียงใหม่แล้วครับ ว้าว ครับ ครับ ถึงสนามบินเชียงใหม่แล้วครับ ตอนนี้คุณพ่อกำลัง พาน้องเดินหา ร้านอาหารนะครับ น้องหิวข้าว น้องหิวข้าว หิวข้าว หิวข้าวแล้วครับ ลงเครื่องปุ๊บก็กินปั๊บเลยครับ
No, one alone.
C
C A B C D E N.
Oh yeah. Okay, so maybe you sit together and I will sit alone. อร่อยไหมครับแมคโดนัลล์ เป็นไงมั่งรู้สึก แตกต่างจาก เค เอฟ ซี ไหม แตกต่างเรื่องอะไร
เขามาเสิร์ฟให้
เขามาเสิร์ฟให้ว่าชอบไหม ชอบ อืมครับ ไม่รู้ว่าจะหิวอีกหรือเปล่า หลังจากที่กิน ไปเซตนี้เกือบสามร้อยนะจ๊ะ หมดแล้วครับ เงินที่ให้มาหมดแล้วครับ
เกือบจะหมดแล้ว
<laughs> เหลืออยู่ร้อยหนึ่งใช่ไหม เหลืออยู่ร้อยเดียวครับ
ร้อยสิบบาท
อืมร้อยสิบบาท
รีบไปแล้วไปเร็ว
โอ้คนคนเยอะจัง เก่งแล้วครับ คนหล่อครับนี่ครับคุณน้องที่ชินครับแล้วก็คุณพ่อครับอ่าอยู่ด้วยกันครับ นี่ถึงแล้วครับ โอเคครับ ไปเจอกันครับ ไปแล้ว เก่งครับครับครับ อ่าบัดนี้ขึ้นไปลูกไป กิโล ครับ จางกันเลยครั้งแรกเลยนะเนี่ยครั้งแรกเลยนะเนี่ย ครั้งแรกเลยนะที่เราได้ห่างกันนะ
แล้วน้องเพิ่งขึ้นเครื่องเครื่องบิน
รัชพลครับน้องรัชพล อะไรลูก
น้องเพิ่งน้องเพิ่งขึ้นเครื่องบินครั้งแรก
ครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วครับ <laughs> ไม่มีครับครับ ครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ ครั้งที่สี่ ครั้งที่สี่แล้วที่เฮ้ยไม่ใช่สิ ครั้งที่ห้าแล้วนะที่ขึ้นเครื่องบิน แต่ครั้งที่ห้านี้ไปต่างประเทศเลย ครั้งที่ห้าแล้ว ครั้งที่ห้าแล้ว โอเค อุ้ยขอโทษครับ โอเค อ่า คุณพ่อก็ เข็นไปให้นะครับเนี่ยมาโหลดตรงนี้ผู้เมียนผู้เมียนอยู่ตรงนี้ลูกรอก่อนครับ
ยกวางได้เลยนะครับ ไม่ห้าสิบอ่ะเดี๋ยวมันก็ออกไปไหม
ครับคุณครับ โอเค โอเค โอเคครับ ไป ครับผม โอเคครับ ครับผมหน่อยครับ โอเค จากนั้น จากนั้นไปไหนเอ่ย แต่พ่อก็จะจะขึ้นไปข้างบนนี่ลูก ขึ้นไปข้างบน
แต่แล้วกระเป๋าเขาจะเอาไปไว้ไหน
กระเป๋าก็จะหลุดใต้ท้องเครื่องลูก หลุดใต้ท้องเครื่องนะ โอเค อืม โอเค บาย จับมือกันไหมจับมือกันไหมลูก จับมือกันไหมโอเค ไป เดี๋ยวคุณพ่อจะขึ้นมาส่งตรงทางเข้านะครับ
จากนั้นก็ขึ้นเครื่องบินใช่ไหม
ใช่
อ้าวสี่ทุ่มแล้วเหรอ
สี่ทุ่มสามทุ่มนี่ไง เราก็ต้องเข้าตรงนี้ลูก นี่ไง เนี่ยไประหว่างประเทศนี่เลย จากนั้นหนูต้องหนูต้องไปกับน้าแล้วนะกับลุงแล้วนะ โอเค โอเคครับ นี่เลย ตรงนี้เลยเตรียมพร้อม ภูเมียนครับ บ๊ายบาย
เขาจะพูดถาม เขาจะแบบ ก็จะถ่ายก่อนเข้าเครื่องบินและก่อนจะส่งให้แม่